ทุกคนวันนี้จุนโตก็มาเก็บมะขามค่ะ เอายาดมหลอดใหญ่ยายตา เก็บมะขามช่วยยายตาค่ะ <laughs> จะเต็มกระสอบแล้วค่ะ เก็บมะขาม
เก็บค่ะเก็บค่ะเก็บค่ะถุงค่ะเก็บค่ะเก็บค่ะเก็บไปถุงค่ะเก็บถุงค่ะเก็บถุงนะคะเก็บถุงค่ะ
นี่คือต้นมะขามค่ะ เก่งค่ะ เก็บเลยค่ะ เก็บเลยค่ะ เก็บใส่ถุงนะอืม
เก็บถุงนะหนูนะ
เก็บเลยค่ะ เก็บเลย เก่งค่ะ เก่ง คนเก่งเก็บมะขามค่ะ
เก็บยังเลย
มะขามเยอะแยะเลยค่ะ อืม เก็บมะขามใส่ถุงค่ะ ใส่กระสอบนะ
มันเป็นอะไรโมเมนต์ ทำให้ดี เก็บไปค่ะ คุณหนูเก็บไปค่ะ
เราจะเก็บไว้ ทำอาหารนะคะ เอาไปปอกเปลือกแล้วก็เอาเม็ดมันออกค่ะ
กิโลละสามสิบห้าบาท
ใครต้องการ ก็เราก็ขายนะคะ กิโลละสามสิบห้าบาทค่ะ แต่ราคาส่งก็คือลูกค้า
ไม่เอาสามห้าบาท
ส่งเองนะคะ
ไม่เอาสามห้าบาท สามสิบก็ อะไรกัน
ตอนนี้ละราคามะขามก็ถูกอยู่ค่ะ
เออ
อีกหน่อยก็ขึ้นกิโลละหกสิบบาทค่ะ ปอก ถ้าไม่เอาเม็ดออกก็สามสิบบาท ถ้าเอาเม็ดออกก็กิโลละแปดสิบบาทค่ะ เก็บลูกเก็บเก็บใส่เลยค่ะ เก่งค่ะลูกเก่ง ช่วยยายนะคะ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะมาตรงนี้ค่ะมาเดินมาตรงนี้ค่ะเลย
ยังไม่หมดเลยตรงเนี้ย
ไปตรงตรงนู้นไป ไปตรงนู้นลูกไป
เอาตรงนี้ยังไม่หมดเลย
มาค่ะมาตรงนี้ค่ะ
ยายบอกว่าไปตรงโน้น
มาเลยค่ะตามมา
ไปเดินตามยายไปลูกตามยายไป ไปตามยายไปเร็ว ไปไปเก็บตรงโน้นค่ะเดินไป จุนเดินตามยายไปนู่น
มาค่ะค่ะ
ที่เรากองไว้ตรงโน้นค่ะลูกไป
เยอะแยะเลยเยอะเลย นะเดี๋ยวจะเอาเอาใส่ถุงมันไหมเอาใส่ถุงนะใส่ถุงนะ เอาใส่ถุงเลยค่ะใส่ถุงเลยค่ะเออใส่ถุงเลยค่ะใส่ถุงเลยค่ะ ใส่เยอะเลยค่ะ ใส่ถุงเดียว ทำไทยเดียว ใส่ถุงนะ
เก็บใส่ถุงเลยใส่ถุงค่ะ ใส่ถุงกระสอบใส่กระสอบให้ยาย เออนี่แหละกระสอบตรงนี้จะไปไหนล่ะ นี่กระสอบอยู่ตรงนี้เนี่ย เอาใส่เนี้ยเออใส่
นี่ใส่เยอะใส่เยอะเร็ว
ใส่กระสอบให้ยายเร็ว
เร็วใส่เร็วใส่เร็ว มาเร็วเร็วเร็ว
เก็บช่วยยายค่ะ เก็บช่วยยาย
ทุกคนเกลียดแล้วมั้ง
มันจะเสร็จแล้วเนี่ยเร็วๆ <laughs> สงสัยเหนื่อยละมานานแล้วค่ะ เอาใส่กระสอบให้ยายลูก
ใส่เร็วใส่เร็ว
ใส่ให้ยายเร็ว มันไม่เน่าหรอก แม่เลือกแล้วเอาใส่ถุงให้ยาย เก็บกระสอบใส่ให้ยาย
เอาใส่แล้วใส่สอบเลยเร็ว
เออ เออ
เอาไปทำแม่เลย ล่างเลย ให้ลูกให้ ตัวสัปดาห์มาไม่เห็นหัน หนึ่งสองสามสองสองหนึ่ง เป็นระเบียบ เหยียบเย็บ เน่าเน่าเย็บมาเอา
<laughs> เน่า
เน่าอีนี่ นี่เน่าพะนะเน่าพะนะ นี่ขับพี่ผู้ชายมา
ได้กระสอบหนึ่งค่ะมะขาม
เจ็บ ทำผู้ชายอุ่นแข็งแรงมาสั่นนั่งดึงน้ำตรงกก ผู้ชายแข็งแรงมาถึง ไปหาแม่